ผ่าน <laughs> งั้นเรามา ขยาย ตัวหนังสือให้เป็นเสียงกันนะคะ การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันให้ดีนั้นสติช่วยได้มาก เพราะจิตมักแวบไปอดีตและอนาคตเสมอ และเวลาคิดถึงอนาคต ก็ทำเอาใจไม่ดี เพราะถ้าคิด ถึงงานที่รออยู่ข้างหน้าอีกมากก็ทำให้ท้อและถ้าคิดถึงผลที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าดีหรือร้ายก็ทำให้เกร็งนะคะ คนที่สติยังไม่มั่นคงจิตมักจะพาออกจากปัจจุบันได้ง่าย และทำให้ เกิดท้อเกิดเกร็งได้ง่ายด้วยเช่นกันโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้ามีสติ พอมันแวบออกไปก็รู้ทันดึงจิตมาอยู่กับการงานขณะนั้นๆได้ไม่เกิดความทุกข์กังวลมากถ้ามีสติดีการทำงานอย่างเล่นๆแต่จริงจังก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจ ประโยชน์นี้ เวลาท่านพุทธทาสว่าท่านทำอะไรเล่นๆก็สงสัยแต่ตอนหลังก็พอเข้าใจได้ว่าการทำงานเล่นๆหมายถึงการทำโดยที่วางใจไว้อยู่กับงานขณะที่ทำงานก็ไม่หวังผลหรือนึกถึงผลข้างหน้าหรือความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้วมากนักเหมือนกับทำอะไรเล่นๆเพราะคนเราเวลาทำเล่นก็ไม่ค่อยนึกถึงผลมากนัก แต่ขณะที่จิตใจปล่อยวางจากผลก็มาจดจ่ออยู่ที่ตัวงานในขณะนั้นโดยที่ปัญญาก็จะพรั่งพรูออกมาอย่างเต็มที่เพราะไม่รู้สึกบีบคั้นหรือเกร็ง และหากทำอย่างต่อเนื่องจริงจังไม่เลิกลาก็จะทำให้งานนั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การที่คนเราจะสามารถทำงานโดย ใจอยู่ที่งานในขณะนั้นยิ่งกว่าผลงานในอดีตและที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นจะต้องมีสติเป็นฐานหาไม่ใจมีแต่ จะหลบไปจดจ่ออยู่แต่เรื่องความสำเร็จความล้มเหลวและอุปสรรคที่เกิดขึ้นแล้วและที่รออยู่เบื้องหน้าผลก็คือหากไม่คาดหวังผลสูงเกินไปก็จะเกิดการเกร็งอันเป็นที่มา หรือปัจจัยของความท้อแท้ทั้งสองประการหรือเกิดความท้อแท้ทาง โดยตรง นั่นเองนะคะ การคิดถึงปัจจุบันในแต่ละขณะ ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าจึงเป็นสิ่งที่ป้องกันความท้อแท้ไม่ให้เกิดขึ้นได้ สาธุค่ะหนังสือดีๆจาก ท่านพระไพศาลวิสาโลนะคะ ไปค่ะ เป็นกำลังใจในการทำงานทุกๆวันทุกๆเช้านะคะ สู้ต่อ เดี๋ยวทางจิตวิทยา ไปอ่านเจอมานะ เขาบอกว่าคำว่า สู้ๆหรือสู้ต่อไป ถ้าเราไปพูดกับคนที่ เขามีจิตตกอยู่แล้ว หรือเขาท้อแท้อยู่แล้ว แล้วเราไปพูดคำนี้ใส่เขานะคะ มันเหมือนการผลักดัน ให้เขาไปสู้หรือ เขาเรียกอะไร ไปสู้อยู่คนเดียว ผลักเขา ไปเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าพูดถึง เราคุยกับใครเราดูด้วยนะคะ <laughs> ว่าเราจะให้เขาสู้ คนคนนั้นเขามีอารมณ์ด้านไหนอยู่นะคะ ถ้าเขามีขั้วลบอยู่มากๆ อย่าพูดคำนี้นะคะ มันเหมือนการ ผลักเขาไปลงเหวนะคะ แต่ถ้าเวลาปกติไม่เป็นไรเราพูดกันได้นะคะ สู้ๆนะคะ <laughs> แต่ถ้าเขามีอารมณ์ขั้วลบ เราเปลี่ยนคำนี้นะคะ เป็นกำลังใจดีๆนะคะ เก่งแล้วนะ ทำได้ ทำเถอะ เธอเก่งอยู่แล้ว อะไรเงี้ย เหมือนเราปลอบใจเด็กๆ ที่เวลาเขาร้องไห้ใช่ไหมคะ อย่าร้องนะคนเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ ให้กำลังใจกัน <laughs> ไปอ่านมาค่ะ ก็เลยแวะ บอกกล่าวกันนะคะ <laughs> ไม่ต้องค่ะ ผู้อ่านอารมณ์ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องมีจิตวิทยากับ ผู้อ่านนะคะ ผู้อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ